ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JarGood นิยายแปลไทยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกอพลังใจให้ด้วยนะ นิยาย Google แปล Douluo การเดินทางผ่าน huo yuhao และรับ zhu zhuqing บทที่ 133 ฉันไม่ต้องการไปซะ บทพิเศษ คืนนี้หมาเสี่ยวเถาคงนอนไม่หลับ เพราะการกระทำที่หุนหันพลันแล่นของเธอทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสามตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมา เสี่ยวเถานอนอยู่บนเตียงฝึกฝนหรือนอนหลับไม่ได้ ฉันสงสัยว่าตอนนี้เสี่ยวหยูห้าว่าจะรู้สึกยังไงนะ ความคิดของหมาเสี่ยวเถาแล่นพล่าน ผู้หญิงคนไหนก็คงไม่ให้อภัยใครง่ายง่ายในสถานการณ์แบบนี้ หมาเสี่ยวเถาคิดว่าถ้าเกิดขึ้นกับตัวเอง เธอจะรับมือยังไงด้วยอารมณ์ร้อนของเธอ และตอนนี้ความจริงก็คือเธอเป็นฝ่ายที่สามช่าง น่าหนักใจ ในสถานการณ์นี้เธอคิดจะถอนตัวแต่ก็พบว่าตัวเองไม่สามารถทิ้ง huo yuhao ไปได้ การถอนตัวเป็นไปไม่ได้ เธอทำได้เพียงพยายามขออภัยจาก zhu zhuqing แม้จะมีพลังเต๋าหลัวอันทรงพลังเธอก็รู้สึกไร้เรี่ยวแรงในสถานการณ์นี้ เธออยากจะสู้กับถังห้าวอมากกว่า ในห้องของ huo yuhao และ zhu zhuqing ทั้งสองกอดกันแน่นร่างกายไม่กีดขวางกันอีกต่อไปและหลับไปอย่างสนิท เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองตื่นขึ้นมากอดกันในห้องน้ำสักพักแล้วจึงออกจากห้อง ในขณะนั้นอาหยินตื่นเช้าและเตรียมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว เมื่อได้ยินเสียงหมาเสี่ยวเถาจึงออกมาจากห้องสายตาของเธอจับจ้องไปที่ zhu zhuqing ทันที จูฉิงฉัน เธออยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่รู้จะพูดอะไร zhu zhuqing ยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า พี่เสี่ยวเถาไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะเป็นความผิดของพี่หยูห่าวทั้งหมด huo yuhao ตกใจเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า เป็นความผิดของผมทั้งหมด เป็นความผิดของผมทั้งหมด หมาเสี่ยวเถาประหลาดใจเล็กน้อย แต่เธอก็รู้สึกถึงความมีน้ำใจจาก zhu zhuqing เธอพยักหน้าและกล่าวว่า เป็นความผิดของหยูห่าวทั้งหมด ด้วยเหตุนี้สองหญิงสาวจึงนั่งลงด้วยกันและเริ่มทานอาหารเช้า เมื่อเห็นเช่นนี้ huo yuhao รู้สึกพึงพอใจรู้สึกว่าชีวิตสมบูรณ์แบบและไม่มีความปรารถนาอื่นใดอีก สองหญิงสาวเข้ากันได้ดีและอาหยินก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย บรรยากาศที่อึดอัดจากเมื่อคืนหายไปแล้ว ทุกคนพูดคุยกันตามปกติโดยไม่รู้สึกอึดอัดอีกต่อไป หลังจากทานอาหารเช้า huo yuhao พาหญิงสาวทั้งสามคนออกจากห้องพักในโรงแรมและไปช้อปปิ้งในเมืองอู่ฮั่น ก่อนหน้านี้เนื่องจากตารางงานที่แน่นะคะองค์การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศปรมาจารย์วิญญาณ พวกเขาจึงไม่มีโอกาสได้สำรวจเมืองอู่ฮั่นอย่างเต็มที่ ความหรูหราของเมืองอู่ฮั่นนั้นไม่ด้อยไปกว่าเมืองหลวงของสองอาณาจักรใหญ่ คือเมืองสวรรค์และเมืองดาวลั่วเลย นอกจากนี้เหล่าปรมาจารย์วิญญาณยังเป็นส่วนสำคัญของประชากรในเมืองอู่ฮั่น และร้านค้าตามท้องถนนก็เต็มไปด้วยสิ่งของที่เหล่าปรมาจารย์วิญญาณต้องการ เช่น อุปกรณ์นำทางวิญญาณสมุนไพร สนามประลองใหญ่ของเมืองอู่ฮั่นเป็นสนามประลองที่ใหญ่ที่สุดในทวีป ดึงดูดเหล่าปรมาจารย์วิญญาณนับพันคนทุกวัน ทำให้ ที่นี่คึกคักอย่างเหลือเชื่อกลุ่มของพวกเขากลับมาพร้อมของที่ซื้อมาเกือบค่ำแล้ว เสื้อผ้าหลายชิ้นที่พวกเขาซื้อทำจากวัสดุพิเศษ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วว่าจะปลอดภัยจากความเสียหายในการต่อสู้ zhu zhuqing มาเสี่ยวเถาและอาหยินซื้อชุดที่สวยงามและสะดุดตามากมาย huo yuhao ก็ให้คำแนะนำมากมายเช่นกัน เพราะถึงแม้ว่าหมาเสี่ยวเถาและ zhu zhuqing จะสวมใส่เสื้อผ้าเหล่านั้น แต่เขาเป็นคนที่สนุกกับความตื่นเต้นที่พวกมันมอบให้มากที่สุด ในตอนเย็นเมื่อกลับมาถึงโรงแรมองค์รัชทายาทเซวี่ยอชิงเหอแห่งอาณาจักรเทียนโต้วอ พี่ชายของ huo yuhao ได้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยจองล็อบบี้โรงแรมทั้งหมดและจัดงานเลี้ยงฉลองชัยชนะของทีมเทียนโต้วอ การคว้าแชมป์โดยรวมขององค์การแข่งขันระดับยอดเยี่ยมของสถาบันปรมาจารย์วิญญาณขั้นสูงระดับทวีป ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งยวดซึ่งดึงดูดความสนใจจากโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณทั้งหมด สมาชิกของทีมสวรรค์โดวอคืออนาคตของโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณอย่างไม่ต้องสงสัย ความสำเร็จของพวกเขานั้นเหนือจินตนาการ หลายสิบปีข้างหน้าจะมีผู้ทรงพลังระดับไทเกลหลัวเกิดขึ้นมากมายจากกลุ่มนี้ สิ่งสำคัญที่ควรรู้คือในการแข่งขันปรมาจารย์วิญญาณครั้งนี้ มีปรมาจารย์วิญญาณจำนวนไม่น้อยที่มีพลังวิญญาณโดยกำเนิดระดับ 9 ขึ้นไป และเมื่อพลังวิญญาณโดยกำเนิดถึงระดับ 9 ขึ้นไปแล้ว ก็จะมีศักยภาพที่จะทะลุไปถึงระดับตำแหน่งเต๋าหลัวได้ หากไม่มีโอกาสพิเศษผู้ที่มีพลังวิญญาณโดยกำเนิดระดับ 8 หรือ 7 จะทะลุไปถึงระดับตำแหน่งเต๋าหลัวได้ยากมาก ยกเว้น huo yuhao และเพื่อนร่วมทีมอีก2คนแล้ว ซุยปิงเอ๋อ หูลี่นาและคนอื่นๆต่างก็มีโอกาสสูงมากที่จะทะลุไปถึงระดับตำแหน่งเต๋าหลัวได้ ขอแสดงความยินดีที่นำเกียรติมาสู่จักรวรรดิเทียนโต้วอ พวกเจ้าคือความภาคภูมิใจของราชสำนักเทียนโต้วอ ความภาคภูมิใจของจักรวรรดิเทียนโต้วอ และอนาคตของโลกปรมาจารย์วิญญาณ เซวี่ยอชิงเหอกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลังจากกลับไปยังเมืองเทียนโต้วอแล้ว ข้าจะขอร้องบิดาให้มอบตำแหน่งให้พวกเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นไม่ได้ แม้ว่าครอบครัวของพวกเขาจะไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวยนัก แต่ก็สามารถเข้าเรียนในสถาบันฝึกฝนวิชาเซียนเต่าหลวงได้ เพราะได้รับการปกป้องจากผู้ใหญ่ในครอบครัว ไม่ใช่เพราะความพยายามของพวกเขาเอง แต่ ตอนนี้พวกเขาก็จะได้ตำแหน่งขุนนางด้วยความพยายามของตนเองล้วนๆ นี่จะไม่น่าตื่นเต้นได้อย่างไร การแข่งขันปรมาจารย์วิญญาณครั้งนี้ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ แต่ยังนำมาซึ่งรางวัลมากมาย เรียกได้ว่าพวกเขากลับบ้านพร้อมเกียรติยศเต็มเปี่ยม ทุกคนต่างนั่งลงเสียงแก้วกระทบกันบรรยากาศคลึกครื้นมา เสี่ยวเถาและอาหยินไม่ได้เข้าร่วม huo yuhao จึงพาเพียง zhu zhuqing มาด้วย หอ นิ่งหลงหลงก็ได้รับอนุญาตจากหนิงเฟิงจือให้เข้าร่วมงานฉลองด้วย ใบหน้าของเธอแดงก่ำเธอร่วมดื่มกับคนอื่นๆจากทีมเซียนเต๋าหญิง สาวคนนี้ดื่มเก่งมากนอกจาก huo yuhao แล้วไม่มีใครเทียบเธอได้เลย สองพี่น้องซือโมเป็นคนแรกที่แพ้ ตามมาด้วยหยูเฟิงและออสโล เย่หลิงหลิงไม่ชอบดื่มเหล้าจึงจิบไปเพียงเล็กน้อยก่อนจะหนีออกจากการแข่งขันดื่มเหล้าไป ขณะนั้น huo yuhao และเสวี่ยอชิงเหอกำลังควงแขนกันดื่มเหล้าแก้วแล้วแก้วเล่า พูดคุยกันเสียงดัง zhu zhuqing นั่งเงียบๆอยู่ข้างๆ huo yuhao คอยใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเศษอาหารที่มุมปากเป็นครั้งคราว หนิงหลงหลงคว้าชัยชนะมาแล้ว4ครั้งติดต่อกัน และตอนนี้กำลังตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้ของเธอคือหยูเทียนหีงอและกูตู้หอยาน หลังจากเอาชนะไป4คนหนิงหลงหลงก็เริ่มเมาและรับเหล้าไม่ไหว เธอถูกหยูเทียนหีงอและกูตู้หอยานโจมตีอย่างหนักซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างไรก็ตามทุกคนต่างก็ฮึกเหิมและหยูเทียนหีงอและกูตู้หอยานก็ไม่ยอมปล่อยหนิงหลงหลงไปง่ายๆ เหล้าไหลลงคอเธอไปทีละขวด ถึงแม้หน้าของหนิงหลงหลงจะแดงก่ำและตาพร่ามัว แต่เธอก็ไม่ล้มลง แต่กลับเป็นหยูเทียนหีงอและตู้กู่หอยานที่ยอมแพ้ก่อน ด้วยเสียง ตุ๊บ หยูเทียนหีงอและตู้กู่หอยานล้มลงบนโต๊ะ กอดกันแน่น หนิงหลงหลงวางแก้วลงดวงตาที่พร่ามัวของเธอกลับมามองเห็นได้ชัดเจนขึ้น เธอใช้มือเรียวสวยพัดตัวเองรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเมื่อแอลกอฮอล์เริ่ม ออกฤทธิ์เมื่อเห็นว่าหยูเทียนหีงอและตู้กู่หอยานหมดสติไปแล้ว หนิงหลงหลงก็ถอนหายใจโล่งอกและพูดว่า ฉันเกือบพลาดแล้วโชคดีที่ฉันเป็นนักแสดงที่ดีไม่งั้นฉันคงควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอกุมท้องซึ่งเดิมทีแบนราบปราศจากไขมัน แต่ตอนนี้กลับป่องเพราะแอลกอฮอล์ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายตัว หลิงหลิงไปห้องน้ำกับฉัน หนิงหลงหลงเซไปเซมาขณะลุกขึ้นยืน พิงโต๊ะและเรียกเย่หลิงหลิงที่อยู่ข้างๆ เย่หลิงหลิงรีบลุกขึ้นและช่วยพยุงหนิงหลงหลงไปที่ห้องน้ำ เธอมองหนิงหลงหลงด้วยความตกตะลึง ไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าเจ้าหญิงผู้ดูอ่อนโยนและงดงามแห่งสำนักกระเบื้องเคลือบเจ็ดขุมทรัพย์จะดื่มเหล้าได้มากขนาดนี้ จนชนะรวดถึง6แก้วเย่หลิงหลิงรู้สึกอับอายแทนหยูเทียนหีงอและคนอื่นๆ พวกเขาสู้หนิงหลงหลงไม่ได้ในการแข่งขันดื่มเหล้า ซึ่งเป็นเรื่องน่าอับอายจริงๆ เพราะตอนที่หนิงหลงหลงเสนอการแข่งขันดื่มเหล้ากับซือโมและพี่น้องซือโม ทุกคนต่างประหลาดใจคิดว่าเธอแค่เข้มงวดที่บ้านและอยากลองดื่มดู แต่พี่น้องซือโมที่โอ้อวดว่าจะเอาชนะหนิงหลงหลงได้ภายใน3แก้ว กลับเป็นคนแรกที่ยอมแพ้ แม้ว่ากระเพาะของหนิงหรงหรงจะเล็ก แต่ความสามารถในการดื่มของเธอนั้นมหาศาล เธอดื่มไปแก้วแล้วแก้วเล่าใบหน้าของเธอแดงเล็กน้อยตลอดเวลา แต่เธอก็ไม่ล้มลง หรงหรงเธอสุดยอดมาก เย่หลิงหลิงพูดอย่างชื่นชม ในสายตาของเธอหนิงหรงหรงไม่เพียงแต่มีพลังปราณที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังมีพรสวรรค์ในการฝึกฝนที่โดดเด่นอีกด้วย โดยสามารถบรรลุระดับปรมาจารย์วิญญาณได้ตั้งแต่อายุยังน้อย เธอไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าความสามารถในการดื่มเหล้าของเธอจะน่าทึ่งขนาดนี้ ฮ่าฮ่าฉันว่านั่นเป็นหนึ่งในพรสวรรค์ของฉัน หนิงหรงหรงหัวเราะอย่างภาคภูมิใจ แต่เย่หลิงหลิงรีบเปลี่ยนเรื่องโดยกล่าวว่า แต่ด้วยความสามารถในการดื่มเหล้าสูงขนาดนี้ ใครจะกล้าดื่มกับเธอ พวกเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะจีบเธอจะไม่โสดไปนานเหรอ เมื่อได้ยินเช่นนี้ความเมาของหนิงหรงหรงก็หายไปทันที ดวงตาที่สดใสของเธอกลับมามีประกายอีกครั้ง หลังจากใช้เวลาอยู่กับ huo yuhao และคนอื่นๆมากมายได้เห็นการแสดงความรักต่างๆทุกวันเธอรู้สึกอิจฉาและริษยา หนิงหรงหรงเองก็ปรารถนาความรักหวานชื่นเช่นกัน อย่างไรก็ตามหลังจากใช้เวลาอยู่กับ huo yuhao มากขนาดนี้ เธอกลับไม่มีความสนใจในผู้ชายคนอื่นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปลักษณ์อารมณ์จิตใจนักสู้หรือพรสวรรค์ huo yuhao แทบจะไม่มีใครเทียบได้ และถ้าหากเธอเจอผู้ชายคนไหนที่เทียบกับ huo yuhao ไม่ได้ เธอก็จะถูกไอ้คนงี่เง่าคนนั้นเยาะเย้ยจนตายไม่ใช่เหรอ หนิงหรงหรงและ huo yuhao แทบจะเป็นคู่รักที่ทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา คอยดูถูกและเหยียดหยามกันแอละกัน หนิงหรงหรงรู้สึกสกปรกอย่างเหลือเชื่อ เป็นความอัปยศอดสูไปตลอดชีวิตหลังจากที่นึกได้ว่าเธอเคยซักถุงเท้าของเขาด้วยมือเป็นเวลา1 เดือน เธอสาบานว่าจะทำให้ huo yuhao ชดใช้ให้ได้ไม่ช้าก็เร็ว แน่นอนว่าเธอก็มีความรู้สึกดีๆต่อ huo yuhao อยู่บ้าง ถ้าไม่ใช่เพราะพฤติกรรมตรงไปตรงมาและเห็นแก่ตัวของเขาตอนที่อยู่ด้วยกัน หนิงหรงหรงคงตกหลุมรักเขาไปแล้ว นอกจากนี้ในสายตาของเธอ huo yuhao มี zhu zhuqing อยู่แล้วจะดูไม่ดีเลยถ้าเธอตกหลุมรักเขา เจ้าหญิงน้อยแห่งสำนักกระเบื้องเคลือบเจ็ดสมบัติจะกลายเป็นเมียน้อยหรือ หนิงหรงหรงถือว่าตัวเองมีศักดิ์ศรีและจะไม่ยอมรับความอัปยศเช่นนั้น ผู้ชายที่ดื่มเหล้าสู้ฉันไม่ได้ ฉันไม่คิดถึงเขาด้วยซ้ำ หนิงหรงหรงประกาศอย่างกล้าหาญ หรงหรงเคยเจอใครที่มีความทนต่อแอลกอฮอล์สูงกว่าเธอไหม เย่หลิงหลิงถาม ในความคิดของเธอความสามารถของหนิงหรงหรงในการจัดการคน6คนได้ด้วยตัวคนเดียวก็น่ากลัวอยู่แล้ว ไม่มีใครจะเก่งกว่าเธอได้ หนิงหรงหรงตัวแข็งเทื่อจากนั้นเธอก็เหลือบมอง huo yuhao ใบหน้าเล็กๆของเธอยิ้มทันทีและพูดว่า ใช่ ใคร เย่หลิงหลิงมองตามสายตาของหนิงหรงหรงและเห็นเพียง huo yuhao และเสวิยอชิงเหอ ใช่หัวหน้าหรือองค์รัชทายาท huo yuhao หนิงหรงหรงเรียกชื่อเขาโดยตรง หลงหลงจะพิจารณาหัวหน้าด้วยหรือ เย่หลิงหลิงถามว่า คุณพูดอะไรนะหัวหน้าของคุณมี zhuqing อยู่แล้วนี่ หนิงหลงหลงหยิกแก้มเย่หลิงหลิงเบาๆแล้วดึงเบาๆ ใช่หัวหน้ามี zhuqing อยู่แล้ว หลังจากออกมาจากห้องน้ำหนิงหลงหลงก็กลับไปที่โต๊ะ ในตอนนี้ทุกคนต่างก็ออกไปหมดแล้วหรือไม่ก็ไปนอนอยู่บนโต๊ะเหลือ เพียง huo yuhao และเสวิยอชิงเหอที่ยังดื่มอยู่ น้องสองความแข็งแกร่งของคุณทำให้ฉันประหลาดใจ การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณเลย เสวิยอชิงเหอกล่าว แม้แต่เธอผู้เป็นสุดยอดอสูรที่มีพลังวิญญาณระดับ 20 ก็ยังประหลาดใจกับความแข็งแกร่งของ huo yuhao เขาสามารถจัดการกับวิชาหลอมรวมวิญญาณการต่อสู้ได้ด้วยตัวคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นนกฟีนิกซ์น้ำแข็งที่ปลดปล่อยโดยซุยปิงเอ๋อและเสวิยออู หรือเสน่ห์ปีศาจที่ปลดปล่อยโดยหูเหลียนนาและเซี่ยเยโวแห่งหอวิญญาณ ทั้งสองเป็นวิชาหลอมรวมวิญญาณการต่อสู้ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเซียนวิญญาณก็ยังพบว่ามันยาก แต่ huo yuhao กลับสามารถเอาชนะพวกมันได้ ต้องยอมรับว่าความแข็งแกร่งของ huo yuhao เหนือกว่าคนรุ่นใหม่ในโลกปรมาจารย์วิญญาณไปหนึ่งระดับแล้ว บางทีสายตาของ huo yuhao อาจจับจ้องไปที่คนรุ่นเก่าแล้วก็ได้ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาข้าสงสัยว่าสำนักวิญญาณจะมอบกระดูกวิญญาณ3ชิ้นเป็นรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศโดยรวมในการแข่งขันปรมาจารย์วิญญาณในอีก5ปีข้างหน้าหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าก็สามารถเข้าร่วมการแข่งขันปรมาจารย์วิญญาณอีกรอบได้ huo yuhao หัวเราะเบาๆ ท้ายที่สุดแล้วมันคงใช้เวลาไม่นานและทุกคนก็เต็มใจที่จะทำอะไรแบบนี้ ได้กระดูกวิญญาณ3ชิ้นหลังจากแข่งขันเพียงไม่กี่ครั้ง เซวิยอชิงเหอเหลือบตาใส่เขาแล้วพูดว่า งั้นเจ้ามาที่นี่เพื่อซื้อเสบียงสำหรับการแข่งขันปรมาจารย์วิญญาณสินะ กระดูกวิญญาณ3ชิ้นนั้นมีค่ามหาศาล แม้แต่สำนักวิญญาณก็คงไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆ กระดูกวิญญาณ3ชิ้นนี้เดิมทีมีไว้สำหรับอัจฉริยะ3คนแห่งยุคทองของสำนักวิญญาณ ได้แก่หูลี่นาเซียเยโวและเหยียน อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่คาดคิดว่าแม้จะมีพละกำลังมากมาย พวกเขาก็จะพ่ายแพ้ในการแข่งขันปรมาจารย์วิญญาณปีนี้ การแข่งขันปีนี้ได้เห็นม้ามืด2ตัวปรากฏขึ้น 1คือถังซานจากโรงเรียนชเร็ก ผู้ครอบครองแหวนวิญญาณหมื่นปี4วง และมีพละกำลังมากพอที่จะท้าทายเหล่าผู้กล้าแห่งหอวิญญาณ อีกม้ามืดหนึ่งคือโรงเรียนหลวงเทียนโต้วอ โรงเรียนหลวงเทียนโต้วอเคยอยู่ในอันดับต้นๆ5อันดับแรกเสมอบางครั้งก็สามารถเข้าถึง3อันดับแรกได้ แต่ครั้งนี้พวกเขาไร้เทียมทานบุกทะลวงเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์ได้อย่างง่ายดาย ต้องบอกว่าด้วย huo yuhao ความแข็งแกร่งของโรงเรียนหลวงเทียนโต้วอได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่มีใครเทียบได้ หลังจากโค่นเซวี่ยอชิงเหอลง huo yuhao ก็เผชิญหน้ากับหนิงหลงหลงผู้ดื้อรั้นในการต่อสู้ครั้งที่2ซึ่งในที่สุดหนิงหลงหลงก็พ่ายแพ้หลังจากต่อสู้ กับคู่ต่อสู้มา6คนติดต่อกันพลังของเธอก็อ่อนลงในครั้งนี้และ huo yuhao ก็ปราบเธอได้อย่างง่ายดาย จากนั้น huo yuhao ก็โทรเรียกพนักงานโรงแรมให้พาคนที่เมาเหล้ากลับไปที่ห้องพักหนิงหรงหรงถึงแม้จะเพ้อคลั่งแล้วก็ยังยืนกรานที่จะต่อสู้กับ huo yuhao ต่อไปด้วยความที่ไม่มีทางเลือกอื่น huo yuhao จึงอุ้มเธอขึ้นบ่าและพาเธอกลับไปที่ห้องพักของเขา ในที่สุดเธอก็สงบลง huo yuhao พา zhu zhuqing กลับไปที่ห้องของเขา เขายังคงเมามากและรู้สึกไม่สบาย zhu zhuqing ย่นจมูกสวยของเธอแล้วไปเคาะประตูห้องของมาเสี่ยวเถาที่อยู่ข้างๆ zhu zhuqing กลับมาแล้วเหรอพี่หยูห่าวเมาค่ะพี่เสี่ยวเถาช่วยไปดูเขาหน่อยได้ไหมคะ zhu zhuqing ชี้ไปที่ห้องของเธอมาเสี่ยว เถาเข้าใจทันทีใบหน้าสวยของเธอแดงระเรื่อเล็กน้อยเธอไม่อยากปฏิเสธจึงพูดว่าได้ค่ะ พี่เสี่ยวเถาไม่ต้องกลับมาก็ได้ค่ะคืนนี้ฉันจะนอนห้องพี่ พูดจบ zhu zhuqing ก็เข้าไปในห้องของมาเสี่ยวเถาและปิดประตู มาเสี่ยวเถาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้าไปในห้องของ zhu zhuqing huo yuhao ไม่อยู่ในห้องมาเสี่ยวเถาได้ยินเสียงน้ำไหลจากห้องน้ำร่างกายของเธอรู้สึกร้อนและขาอ่อนแรง